สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพามาปลูกกะเพราอยู่ที่สระบัวฟาร์มฮักนะคะ กะเพราพันธุ์นี้เป็นกะเพราบ้านนะคะ ถ้ากะเพราไม่หอมพันธุ์ไม่ดีเราไม่ปลูกนะคะ ปลูกให้เปลืองน้ำเราไม่ปลูก เพราะว่าอันนี้หอมฉุนมากเลยเป็นกะเพราบ้านนะคะ ลักษณะเขาจะถ้าเอาไปผัดกะเพราหมูกรอบเนี่ย หอมฉุนแล้วก็มีรสเผ็ดนะคะ ถ้ายิ่งใส่เยอะยิ่งเผ็ด ยิ่งใส่เยอะก็ยิ่งฉุนนะคะ ตัวนี้ไปผัดกะเพราผัดเผ็ดแกงป่านี่หอมมากๆเลย จะต่างจาก กะเพราตลาด จะต่างจากกะเพราตลาดกะเพรารถคอกนั่นนะคะ กะเพราพวกนั้นจะเป็นใบใหญ่ๆอย่างเงี้ยใบใหญ่มากใบใหญ่เท่า2นิ้วเนี่ย หอมก็ไม่หอมนะคะ แล้วก็วิธีการปลูกของเราเนี่ยเราก็จะมีการปรุงดินก่อน เราปรุงดินนะคะตีดินให้ร่วนซุยใช้รถตีดินถ้าใช้จอบขุดเนี่ย ทำยังไงก็พืชผักก็ไม่งามหรอกค่ะเพราะว่าดินมันไม่แตกกระจายใช่ไหมดินมันต้องแตกกระจาย แตกกระจายแบบเนี้ย รากพืชก็จะชอนไชได้ดีเห็นรากพืชไหมเนี่ยรากกะเพรา เราก็ปรุงดินใช่ไหมพอดินร่วนซุยแล้วเราก็ปรุงดิน เราจะใส่ขี้หมูนะคะมีขี้หมูแล้วก็ขี้วัว แล้วก็ตัวนี้ไตรโคเดอร์มาสำหรับใครที่ทำเกษตรและยังไม่มีนะคะตัวนี้แนะนำเลยนะคะไตรโคเดอร์มาคือ เชื้อราที่เขาบ่มเพาะออกมาจากห้องแลบนะคะมหาลัยเกษตรศาสตร์ พืชปลอดภัยแล้วก็คนใช้ก็ปลอดภัยค่ะเพราะว่าออร์แกนิกปลอดภัย ส่งตรงออกมาจากห้องแลบวิทยาศาสตร์นะคะ มหาลัยเกษตรศาสตร์นี่ค่ะวิธีการใช้เห็นไหม ใครที่อยากได้นะคะคลิกลิงก์ด้านบนเลยเดี๋ยวเราแนบลิงก์ให้นะคะจะเป็นกดลิงก์กดที่ลิงก์นะคะสั่งซื้อได้ที่ช่องทาง Lazada นะคะ ส่งฟรี ส่งถึงหน้าบ้านเลยนะคะส่งฟรีเก็บเงินปลายทางค่ะสะดวกสบายมาก เราใช้ไตรโคเดอร์มานะคะผสมบัวรดน้ำราด ที่เราใส่ขี้หมูขี้วัวไปแล้วผสมบัวรดน้ำราดนะคะแล้วเราก็ห่มดิน ให้ดินเขาเย็นนะคะห่มดินด้วยฟางแล้วเราก็รดน้ำให้ชุ่มๆเลยนะคะ พอดินเย็นแล้วเนี่ยเวลาเราปลูกผักอยู่กลางแจ้งเนี่ยดินเย็นนะรากพืชเขาจะเจริญเติบโตได้ดีนะคะโดยที่ไตรโคเดอร์มาเนี่ยเขามีคุณสมบัติก็คือป้องกันพวกโรคพืชนะคะแล้วก็ป้องกันเชื้อราแล้วก็ป้องกันโรคพืชต่างๆทำให้พืชผักเรางาม ผักปลอดภัยแล้วก็คนก็ปลอดภัยนะคะไม่เป็นอันตราย ตัวนี้แนะนำเลยนะคะมีเกษตรกรหลายๆท่านนะคะ ถูกใจแล้วก็ ผลลัพธ์ก็คือพืชผักดีงามมากเลยนะคะไม่เป็นโรคนะคะ สามารถใส่ในไม้ผลก็ได้เวลาเราปลูกนะคะปลูกแล้วก็รองดินด้วยไตรโคเดอร์มา ผสมบัวรดน้ำนะคะเขามีวิธีการบอกวิธีการใช้อยู่นะคะ แล้วก็ผสมบัวรดน้ำหรือว่าผสมน้ำสะพายฉีดพ่นก็ได้ค่ะ ให้พวกต้นทุเรียน ต้นมังคุดต้นเงาะมะม่วง ไม่ให้เขาเกิดโรคนะคะ อันนี้ป้องกันโรคพืชได้ดีมาก เพราะว่าปลอดภัยออร์แกนิก 100% เป็นเชื้อราที่ได้จากห้องแลบนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เราพามาดูแปลงกะเพรานะคะ เราปลูกแบบปลอดสารออร์แกนิกนะคะ ไม่ใช้สารเคมี แล้วก็ไม่ใช้ปุ๋ยเคมีเลย ปุ๋ยเคมีข้อเสียก็คือทำให้ดินแข็งดินกระด้าง พอดินแข็งปุ๊บนี่ พืชผักไม่งามนะคะ ดินกระด้าง ใช้ปุ๋ยเคมีมากๆ ดินกระด้างนะ ทุกคนลองไปสังเกตดูได้นะคะ สวนใครที่ใช้ปุ๋ยเคมีหนักๆ ใช้ฉีดยาฆ่าแมลงหนักๆ ดินกระด้างหน้าดินขาวๆอ่ะ ไม่งามหรอกค่ะ ปลูกอะไรก็ไม่งาม นี่สำหรับวันนี้นะคะ มินมาฝากไตรโคเดอร์มาแล้วก็กะเพราบ้านหอมๆสำหรับใครที่อยากได้กะเพราบ้านหอมๆมินก็จะจัดส่งให้เหมือนกันนะคะ จัดส่งโดยรถแช่เย็นนะคะ รับประกันความสดไม่เน่านะคะ จัดส่งฟรีจัดส่งให้ทั่วประเทศเลยค่ะ โดยรถขนส่งรถแช่เย็น แล้วก็ใครที่สนใจไตรโคเดอร์มาคลิกลิงก์ด้านบนเลยค่ะ Lazada ส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะคะ ปลอดภัยมากๆนะคะ ปลอดภัยสำหรับพืชผัก ผลไม้แล้วก็ปลอดภัยกับคน สำหรับวันนี้นะคะ มินขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ในช่องทาง YouTube นะคะสระบัวฟาร์มฮัก ฝากกด Subscribe แล้วก็ กดไลค์แล้วก็ดูรับชมเป็นกำลังใจให้มินด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ
ไม่ฝากมนต์รักเหรอ
แล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะคะ แล้วก็ดูเป็นกำลังใจให้เพจ Facebook มนรักผู้บ่าวขอนแก่นด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้ท้องฟ้ามืดครึ้มมากเลย
คนงาน
ท้องฟ้ามืดครึ้มเหมือนฝนจะตก